Hellcat.
เออเพื่อน คือว่า มาช่วยกันช่วยดึงขึ้นมาหน่อยได้ไหมเนี่ย โอ๊ย นี่เพื่อนจะระเบิดใส่ทำไม เพื่อนช่วยลุกหน่อยดิ ไม่ยอมช่วยลุกงั้นเรียกเอาน้องยูโรจะนั่งทำไมเนี่ย <laughs> น้องยูโรพูดอะไรหน่อย
ไม่มีอะไรพูดครับจะชวนพี่ฟีฟ่า
น้องยูโรช่วยก่อน ขอบใจ ไอคนอื่นมันใจร้ายปิดไป วันนี้เราอยู่กันในโหมด Ragdoll Engine นะครับ แล้วเอาอย่าบัง
เฮ้ย
ลองยูโรช่วยพี่ด้วย <laughs>
เฮ้ยทำไม
น้องยูโรเดี๋ยวไปหาน้องยูโรก่อน
มันวางแล้วมันอยู่ใกล้ๆเราอ่ะเอ้า เนี่ยระเบิดเสร็จอ่ะ
ก็ใช่ไง มันเป็นกับดักน้องยูโรออกมา
อันไหน
น้องยูโร แต่ดีนะเราไม่มีกระดูกจะได้ไม่ตายด้วย เอ๊ะ วู้ อ้าว เอ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่แล้ว ไปหน่อยเฮ้ยมันเป็นอย่างเงี้ยโอ้โห ระเบิด ไอ้สองคนนี้ยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
พี่ฟ้าในขึ้นอยู่ไหน
พี่ไม่รู้ ไหนเฮ้ยเดี๋ยวคนตาย ไม่ นายไม่มีกระดูกอ่ะ ดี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 ไหน
พี่ฟ้าเห็นโลปะ
เห็นเนี่ยอยากขึ้นเหรอ ได้เท่าไหร่โอ้โห กับ น้องยูโรกาก น้องยูโรไม่เก่งทุกคนน้องยูโรมันกาก เดี๋ยวเราขึ้นไป spawn ข้างบนแล้วกันนะ เดี๋ยวปิดประตูได้ไหมปิดไม่ได้ เฮ้ยอย่า first person ทำไม เดี๋ยวเรา reset ขึ้นไปข้างบนดีกว่านะเราขี้เกียจเดิน น้องยูโรมาด้วยไหม เอาน้องยูโร เกมนี้มันจะ reset ช้ามากเลยทุกคน เอ้ย อีบ้า ทำไมมันไม่มีที่ reset มันต้องมีดิที่ spawn ข้างบนอะ ใช่ไหมทุกคน ดิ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  โอ้ยเหยียบซ้ำทำไมโอ้โห เฮ้ยขึ้นบอลลูนบอลลูนมาทุกคนทุกคนขึ้นบอลลูนทุกคน เย้ น้องยูโรขึ้นมาด้วย น้องยูโรพูดอะไรหน่อย
อ้าว
ไอ้น้องยูโรตกแล้ว
ไม่บรรลุอะไรเนี่ย
ทำไมบอลลูนนี้มันสั่นจริงๆเลยตก เราไป map ต่อไปกันเถอะทุกคน กลับมาอยู่ในอีก map หนึ่งนะครับเป็น map Ragdoll เหมือนกันนะครับแล้วน้องยูโรหายไปไหนเนี่ยอ๋อ
ตายอยู่ตรงกลางครับ
อะน้องยูโรโอเค น้องยูโร
มีศพโลอ่ะ
เต้นอะไร <laughs> มีศพน้องยูโรด้วยน้องยูโรเต้นอยู่หน้าศพ นี่ก็เป็น map Ragdoll อีก map หนึ่งนะครับไม่เชื่อใช่ไหมดูนี่
อืม
เอากดสิ
อืม
บั๊กเหรอ ยังกดได้ ขอโทษนะครับทุกคนมันกดไม่ได้ ต่อย
อืม
นี่น้องยูโรออกมาหาพี่เร็ว มัน Ragdoll ไม่ได้ทุกคนอ๋อนี่ได้แล้ว น้องยูโรออกมาหาพี่โอ้ยล้ม น้อง ยูโรพี่มีอะไรจะให้ เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวฟ้าโยนก่อน
ก็ เอือ
โอ้ย
มันต่อยเราอะ
นี่น้องยูโรน้องยูโรมาหาพี่ น้องยูโรปิดเสียงน้องยูโรปิดเสียง น้องยูโรปิดเสียง เดี๋ยวลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> ลิขสิทธิ์
จะโดนจับนะครับ
ไม่ฟาดเราตาย
อ้าว ไม่ต้องขอเปิดเสียงนะ ลิขสิทธิ์นะครับ
อ่ะ
ผมจะซวยเอา นี่แน่ต่อยตัวยักษ์ได้ไหม ต่อยได้ไหมเนี่ยเหมือนเลือดไม่ลด
ยา
ไอทองคำ นี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย
เอือ
ฮัลโหล
ฮ่าฮ่าฮ่า
ต่อยไงอ่ะ
ฮ่า
เอือตายละ
ฮ่า
โอ้
ใครได้ดูแกล้งน้องยูโร EP 1บ้าง
ทำไมมาอย่างเงี้ย
โอ้ยอย่าตี
ไม่เออ สรุปว่าลูกค้าที่จะขอพักชำระเดือนกรกฎา ต้องทำไง
ตาย
น้องยูโรตีเราอ่ะ
อืม
เอา เล่น
ต้องก่อน 30
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้น่าเล่นอันนี้น่าเล่น
อืมว่า
เรา warp ได้ไหมเนี่ย
อืม
warp ไม่ได้เลย
แต่ไม่ครบอืม เออ
วาร์ปได้ วาร์ปได้นี่
ก็มันเนี้ยมันมีเคสหนึ่งพี่ก็
นี่ไง teleport เนี่ย ไปตรงอันนี้ห้
ส่งไปนั้นอ่ะพี่ก็บอกว่ากรกฎาพี่ก็บอกลูกค้าบอกว่า
อง อะไรไม่รู้อะ
คุณยังไม่ครบถ้าเกิดคุณจะขอเดี๋ยวผมส่งเรื่องให้ แต่ตรงเนี้ยผมยังไม่แน่ใจว่าเขาจะ
คือห้องอะไรทุกคนอะ ห้องอะไร ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะ
สามารถทำให้ลูกค้าได้หรือเปล่า เนี่ยลูกค้าก็จะถามต่อเอาแล้วผมจะรู้ได้ไงบอกว่า
ห้องอะไร ผมเคยมาแล้วแหละแต่ผมไม่รู้ว่ามัน
โว้ย
เดี๋ยวส่งให้เรื่องให้ก่อนถ้ามีเจ้าหน้าที่ติดต่อไป
คือห้องอะไรอ่ะน้องยูโรเป็นไง นี่ห้องอะไรทุกคน
คุณก็สอบถามเจ้าหน้าที่ว่ามีการส่งเรื่องให้หรือยัง
ต
แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะแจ้งอีก้ทีหนึ่งว่าได้หรือไม่ได้
องกดอะไรหรือเปล่า อ่ะน้องยูโรตายเลย
ไม่รู้จะตอบไง
เดี๋ยว
อืม อืม
ป้ากดต่อยอยู่
พี่ฟ้า
อืม อืม วันที่7เขาให้พี่เข้าออฟฟิศ
นี่แน่ต่อย
ไปเซ็นใบอะไรไม่รู้
อะไร
ออกกำลังกาย
พวกประกันสังคมมั้ง
ทำอะไรเนี่ย นี่ไง
อ๋ออืม พี่กับบุญมาเข้าอยู่แล้วไงเพราะพี่ไม่ได้
มาก
มันไม่ใช่อันนี้ดูดิเขาไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
หยุดไง
นี่เขาตายละ
นี่เขาไม่ได้ตายเขาเต้น
คอเงีย
เราเต้นท่านี้บ้างดิ
ใช่
เราไม่เต้นท่าเดียวกับเขาอะ
ไหน
ถ้าเอาคอลงอะ
ไหนท่าไหน ไหน
นี่ไง
ไหน
ป้าเจออันนี้ ลองดู
ไม่ใช่
ก็โลกดผิดอ่ะ นี่
เออ กินข้าวเสร็จยัง กินข้าวเสร็จยัง
โอ้ยไม่ใช่
อ๋อ
น้องยูโรนูฟไหมทุกคน
อ๋ออืม บอกว่าพี่จะบอกว่าปกติอะ
น้องยูโรกากไหม
ไอ้เคปอะพี่ก็ถือว่าดีแล้วนะ
ช่วยคอมเมนต์ด้วยใครว่าน้องยูโรกากบ้าง ก็
โอ้ยพี่เห็นตั้งนานแล้วพี่รู้ตั้งนานแล้วพี่ไม่พี่ยังคิดอยู่ว่า
ก็คอมเมนต์บอกแล้วกันว่าน้องยูโรกากไหม
เนี่ย ยังไงเนี่ยมันทำยังไงเนี่ยเดือนเนี้ย มันก็ต้อง
น้องยูโรกากทุกคนน้องยูโรกาก
อืม อืม
ทุกคนว่าน้องยูโรกากไหม
อืม
น้องยูโรว่าตัวเองกากไหม
ไม่
กากมากครับจริงๆเฮ้ยพูดดีๆ
ใช่ อืม อืม
นี่เอื้อ
ใช่
เอือก
โลโล
เฮ้ยเมื่อกี้ทำท่าว่ายน้ำ
โล มาตัดเล็บเท้าเร็วๆเข้าแม่นั่งข้างบน
อืม
อ้าว
โป่งอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ยังอีกอ่ะผมยังไม่ทันเดินไปเลยห่ออีกแล้ว
ไม่เพราะ ว่าขนาดเคปพี่อ่ะปกติเคปพี่อ่ะดีและพี่คอมเพาด้วย
อ๋อทุกคนผมเข้าใจแล้ว
โอ้ยตั้ง10 กว่าวัน
ไปตัด
ยัง
โอ๊ย
เล็บเท้าเร็วๆพรุ่งนี้เปิดเทอมแล้ว
ลาพาน
ใช่ยังไงคือคนอื่นอาจจะใช่แต่อย่างไออีฟขาวอะไรเงี้ยที่มันทำมิดเยอะๆมั่วๆ
ี I can fly เอ้ยลิขสิทธิ์ ฮาบานี I can toss a guy
มันอาจจะเคปไม่ดีพวกนั้นอะเคปไม่ดีแต่พี่อ่ะ ขนาดพี่มันเคปดีอยู่แล้ว
ผมร้องไม่เป็นอะ
มันยังมากกว่าพี่อีกอ่ะ
พอดีเด็กลอย
สะดุดเหรอ
ฮาพาลี I can fly
อืม
โลมาเร็ว
น้องยูโรบินบ้างไหม
นั่งข้างหน้า
ดูเป็นแมทริกเลย
โลมานั่งตรงนี้
เป็นไงอ่ะ
โอ้โหเป็นแมทริกแล้วก็ตก
ใช่
โอ้โหแมทริก
เออ
เอ้า
พี่ก็ไม่พี่
แมทริก ฮาพาลี I can fly
อืม พี่ก็ไม่อยากพูดอ่ะพอพูดไปใช่ป่ะเขา
โอ้โห แมทริกทุกคน
อืม
โอ้โห Ragdoll Matrix
อืม เออ
มีอย่างนี้ด้วย Ragdoll Matrix โอ้โห
อืม
มาม่าตดเหม็น
พอละ พอละ
อืม
โอ้อาพาลี I can fly ใหม่ดิ
ป้าตบโลอยู่
โนภาคหก
อืม
โนภาคหก
อืม
โนภาคหก
เออ
โนภาคหก เออ ทุกคนเรารู้วิธีการเล่นห้องนี้แล้วไม่ต้องคอมเมนต์แล้วนะทุกคน
อ่าใช่
ผมรู้แล้วทุกคน ดูนะ
ต้องถ่ายคลิปอยู่
บุญมาก็รู้บุญมาก็นั่นเพราะว่า
ดูนี่ทุกคน
อย่างคือบุญมา อ่าเขาไม่ได้
อ้าว
incentive อยู่แล้วเขาก็แบบว่า เฉยๆไงเขาก็เออก็เบื่ออะไรเงี้ยเขาก็รู้อยู่แล้วแต่คือแบบคนที่มันได้อะแล้วมันต้องโดนดึงโดนต้องทำอะไรเงี้ยคือแบบ
เกิดอะไรขึ้นกับห้องนี่ไง ว่าไง
เฮ้ยเออใช่
อ๋อ โอเค
เออ แค่นั้นแหละพี่ก็พี่รู้อยู่แล้วแต่คือแบบว่า
อยากให้ทำคลิปแกล้งน้องอีกไหมทุกคน
ไอ้อย่างเชฟอ่ะ พี่รู้อยู่แล้วยังไงมันก็ยังโอเคอยู่แล้วไงแต่คือ
ใครอยากให้ทำคอมเมนต์ด้วยนะคลิปแกล้งน้อง
เดือนเนี้ย ยอดมันเยอะอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้แบบ
บินดิอยากบินน่ะ
ยังไงมันก็ได้กันทุกคนอยู่แล้วไง
มีปีกแล้วบินไม่ได้อ่ะ
เออ อืม
อ๋อ ถ้ามาห้องนี้เราจะบินไม่ได้หรือเปล่า
เออ เออ
ไม่รู้นะ
อืม
เวทเทสตือ เพลงหายยังเนี่ย เพลงหายยัง
อืม
โอ้โห
ใช่
โอ้โห <laughs> ได้ยินใช่ไหม
โอ้โหพี่ฟ้า
อืม
เอ้ย น้องยูโรเป็นอะไร อย่างวันนี้
อ๋อเออใช่
ทุกคนครับ สำหรับวันนี้ก็ขอพอเท่านี้กันนะคะ
เออ
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์
ได้เดี๋ยวพี่ลองลงก็ได้
กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้แจ้งเตือน เวลาคลิปใหม่มานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย